พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูลค่ะเขาได้มีการปราบปรามเรื่องของการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อนไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายนะคะเจ้าหน้าที่จับกุมได้แล้วก็ได้ของกลางเป็นเนื้อควายหรือว่าเนื้อกระบือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการทำลายเขาใช้วิธีฝังกลบแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ นายวีรพงษ์บัวรภาปศุสัตว์จังหวัดสตูลพร้อมด้วยนายสุชีพเอี้ยวเหล็กหัวหน้าด่านกักกันสัตว์จังหวัดสตูลเขาร่วมกันทำลายนะคะอย่างที่เห็นคือเนื้อควายเถื่อนที่ทางสำนักงานศุลกากรวังประจันอำเภอควนโดนจับได้ที่หมู่สองตำบลวังประจัน น้ำหนักเนี่ยเยอะเลย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมคุณผู้ชม รวมแล้วเกือบ สองแสนแปดหมื่น บาท นี่คือเป็นข้อตกลงระหว่างกรมปศุสัตว์และกรมศุลกากรนะคะเขามีการดำเนินการในเรื่องนี้เป็นการปราบปรามการค้าเนื้อเถื่อนการลักลอบขนเนื้อเถื่อนตามกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิธีการเขาก็คือฝังกลบฉีดพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างที่เห็นนะคะ นายวีรพงศ์บอกว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์เขตเก้าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูลสถานีพัฒนาอาหารสัตว์และด่านกักกันสัตว์สตูลเขาร่วมกันนะคะ มีแผนปราบปรามเรื่องของการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อนเนื้อวัวเนื้อควายเนื่องจากว่าราคาเนื้อในพื้นที่จังหวัดสตูลราคาแพง ตามท้องตลาดเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ แต่เนื้อนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านถูกกว่า กิโลกรัมหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบบาท กลุ่มผู้ลักลอบก็จะขนเนื้อมาค่ะในลักษณะคล้ายๆกับกองทัพมดซ่อนมากับของชนิดอื่นๆขนเข้ามาขนเข้ามามาสะสมให้ได้จำนวนมากๆหลังจากนั้นก็ส่งขายเนื้อวัวเนื้อควายเขาผสมปะปนกันไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจับกุมแล้วก็ทำลายไปแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งความแตกต่างของราคาเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเหตุจูงใจทำให้มีการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อนนะคะเพราะว่าราคาแตกต่างกันค่อนข้างมาก